ฝรั่งวัยเกษียณทวงเงินคืน ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เขียนมาเล่าให้ฟัง คือเขากำลังจะแต่งงานกับฝรั่งวัยเกษียณ ฝรั่งคนนี้ก่อนที่จะตกลงแต่งงานกันเนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่นะคะ ตอนนี้ด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้ววัยเกษียณทุกคนมันก็เกือบ70เนาะ คราวนี้ก็ไปมาหาสู่กันใช้จ่ายอันนู้นอันนี้ ก็ไปซื้อของให้ ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ แล้วก็ไปซื้อที่ดินให้ ซื้อที่ดินให้ที่บ้านเกิดของน้องเขา แล้วคราวนี้น้องเขาก็เลยคิดว่าฝรั่งคนนี้จริงใจ แล้วก็อยากไปอยู่ด้วยจริงๆอ่ะอยากแต่งงานกันประมาณนั้นก็รักกันอ่ะนะเขาให้อันนู้นอันนี้จากผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เลิกกับสามีเนี่ยการที่เลิกกับสามีไทย แล้วคราวนี้ก็สามีไทยเขาก็ไม่ได้มีฐานะมากมายเขาก็ไม่ได้ช่วยรับผิดชอบไงน้องเขารับผิดชอบลูกเพียงคนเดียว ฉะนั้นมีฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ ซื้อที่ซื้อทางให้ส่งเสียเงินทองให้ ถามว่าถ้าอยู่ต่อไปแล้วอนาคตอาจจะต้องไปดูแลเขาตอนแก่เนี่ยยอมไหมน้องเขาก็โอเคน้องเขาก็ยอมอะนะพูดถึงว่าฝรั่งก็ให้เขามาเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ในการให้ของฝรั่งคนนี้เขาไม่ได้โง่ค่ะทุกคน เขาไม่ได้โง่ คือการให้ของเขาเนี่ย แทนที่เขาจะเอาเงินสดให้น้องไปซื้อไม่เขาใช้โอนเงินผ่านบัญชี แล้วก็ในการโอนเงินผ่านบัญชีของเขาเนี่ยเขาจะมีหมายเหตุเสมอว่า โอนให้ไปซื้อที่ดิน ก็ประมาณนี้เนี่ยน้องเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นประมาณนี้ซึ่ง การทำแบบนี้เขาทำยังไงนั้นอันนี้พี่ไม่รู้แต่นี้น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าน้องเขาไม่ได้คิดอะไรไงก็คิดว่าโอ้ฝรั่งเขาก็ซื้อให้เราอะไรให้เราฝรั่งเสนอเอง จะซื้อให้เองแต่การโอนเงินทุกครั้งเนี่ยฝรั่งจะมีหมายเหตุทุกครั้ง อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นคือมีหมายเหตุทุกครั้งที่ว่าโอนไป น้องเขาได้ซื้อที่ดินมีนู่นมีนี่ตกลงว่า เรียบร้อยอะทางตอนนี้จะแต่งงานกันแล้ว ก็คุยกันถึงเรื่องอนาคตว่าถ้ามาอยู่ต่างประเทศฉันจะ เราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างกันอย่างไรอะไรประมาณนี้ก็มันก็เป็นความสุขที่แบบเนาะคนแก่กับสาวอะนะก็คุยกันตอนนี้สาวคนแก่ก็บอกว่าเธอจะไม่ได้เงินเกษียณฉันนะ เพราะว่าเธอจะไม่ได้เงินเกษียณต่อจากฉันอันนี้เป็นฝรั่งเยอรมันนะทุกคน เพราะว่าเธออายุห่างกับฉันเยอะแล้วตอนนี้ทางเขาได้ไปสอบถามทางอำเภอเขาแล้วว่าอายุห่างกันขนาดเนี้ย ไม่สามารถที่จะได้เงินเกษียณของเขา ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรจากไปน้องเขาก็ว่าไม่เป็นไรตรงเนี้ยเพราะว่าน้องเขาอายุยังน้อยเขาก็กะว่าจะไปทำงานหาเงิน แล้วก็ถ้าได้ไปทำงานที่นั่นถ้าฝรั่งจากไปไม่ได้เงินเกษียณของฝรั่งก็ไม่จำเป็นเพราะว่าเมียฝรั่งหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้เงินเกษียณต่อหรือว่าได้เงินแม่ม่ายจากรัฐบาลประเทศนั้นก็มีเยอะแยะฉะนั้นน้องก็บอกว่าสิ่งที่เขาได้เนี่ยคือมันเยอะอยู่แล้วเขาได้ที่ดินได้รถมอเตอร์ไซค์ได้อันนู้นอันนี้คือซื้อให้กับครอบครัวเขาเนี่ยเยอะอยู่แล้วเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าไปแล้วต้องไปดูแลเขาเนี่ยก็คงจะโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้พอคุยกันไปคุยกันมาเอาเงินเกษียณเงินเกษียณเงินแม่ม่ายไม่ได้ ไม่เป็นไรฉันรับได้ ตอนนี้ฝรั่งบอกว่า เออฉันมีบ้านนะเธอ ฉันมีบ้านถ้าเธอแต่งงานกับฉันไปเนี่ยต่อไปอนาคตบ้านหลังเนี้ยก็จะเป็นของเธอ อย่าเพิ่งดีใจทุกคน แต่บ้านเนี่ย เขา มีหนี้ในธนาคาร เวลาเงินหมด เวลาที่เขาจะเอาเงินมาซื้อที่ดินให้น้องเขาเนี่ย มาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้น้องเขาเนี่ย มาซื้อนู่นซื้อนี่ให้น้องเขาเนี่ย ซ่อมบ้านอะไรอะไรแล้วแต่เขาได้ไปเอาเงินในธนาคารออกมา โดยที่เป็นเงินที่เหมือนกับไปรีเขาเรียกอะไรไปรีหนี้สินเพิ่มหนี้ในการค่าบ้านของเขาเนี่ยคือบ้านเขายังผ่อนอยู่ ถามว่าทำไมถึงผ่อนอยู่แก่ป่านนี้แล้ว ก็ไปเอาเงินออกมาเรื่อยๆไง ใช้บ้านการันตีไงคะแต่นี่เขาไปเอาเงินออกมา ก็บอกว่า บอกน้องเขาว่านี่นะ ฉันมีหนี้มีสิน แต่ฉันมีบ้านแต่หนี้สินในบ้านเนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ด้วยกันเนี่ย เธอก็ต้องไปช่วยทำงาน เธอก็ต้องไปช่วยฉันทำงานผ่อนอยู่แล้ว เอาตรงนี้แหละทุกคนที่น้องเขาตกใจอ้าว ตกลงนี่ฉันจะต้องไปช่วยใช้หนี้เธอเหรอ หนี้ที่เขามีทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 ยูโร คือหนี้ทั้งหมด 300,000 400,000 ยูโรเนี่ยมันก็เยอะมากอะทุกคน ตอนนี้น้องก็เลยอ้าวสรุปแล้ว ถ้าแต่งงานไปฉันต้องไปช่วยเธอใช้หนี้เหรอ น้องก็เลยถามว่าแล้วเงินเกษียณเธอไม่พอเหรอเขาบอกว่าเงินเกษียณที่ฉันมีอะมันไม่พอ ฉันก็ไปรีเหมือนกับไปรีไฟแนนซ์เอาเงินในธนาคารออกมา เพื่อว่าจะมาช่วยค่านู่นค่านี่เธอ เดี๋ยวเราแต่งงานกันเสร็จแล้วเนี่ย หนี้สินอันเนี้ยเธอก็ต้องไปเซ็นรับเพราะว่าแล้วพอเธอไปอยู่ที่นู่นเธอเรียนภาษาเสร็จอะไรเสร็จ เธอสามารถเอาลูกไปอยู่ได้เขาว่าเธอสามารถเอาลูกไปอยู่ได้ ฉันจะเลี้ยงลูกให้เธอเอง ส่วนเธอก็หลังจากเรียนภาษาเสร็จ เธอก็ไปทำงาน เราจะช่วยกันผ่อนหนี้สินคำว่าช่วยกันผ่อนหนี้สินนี่แหละทุกคนที่น้องเขาตกใจอ้าวสรุปแล้ว ฉันจะแต่งงานหรือฉันจะไปเป็นหนี้ธนาคารพอแต่งงานเสร็จฉันจะต้องไปเซ็นเป็นหนี้ธนาคารพร้อมกับเขาในฐานะภรรยาของเขา คือเขาแจ้งให้รู้เลย น้องเขาเลยลังเล นี่ไอการลังเลของเขาเนี่ยจะทำยังไงดีถ้าเป็นแบบนี้ คือไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ต่างประเทศ แต่ไม่อยากไปเริ่มต้นใช้หนี้ให้ใคร ซึ่งหนี้ที่เขาเป็น300,000 400,000 ยูโรที่เขาเป็นเนี่ย ถามว่าเขาให้น้องคนเดียวไหมไม่ใช่ คือผู้ชายคนนี้เขาก็หาเมียมาตลอดเขาก็ถูกผู้หญิงคนนู้นหลอกคนนี้หลอกเยอะแยะไปหมด แต่ คนสุดท้ายคือน้องเขาเนี่ย ถ้าไปแต่งงานน้องเขาจะต้องไปรับใช้หนี้ใช้สินที่ฝรั่งคนนี้เป็นหนี้อยู่ โดยที่ว่าถ้าเกิดจะไปอยู่เฉยๆ เหมือนว่าทำงานได้เงินเท่าไรส่งเสียครอบครัวตัวเอง แล้วก็ใช้จ่ายค่ากินในบ้านโอเคนี่ยังโอเค แต่ต้องไปช่วยใช้หนี้ไงที่น้องเขาไม่โอเค ถามว่าน้องเขาผิดไหมเขาก็ไม่ผิดหรอกทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วอะผู้หญิงไทยหลายๆคนอะแต่งงานมากับฝรั่ง ไม่มีใครหรอกที่รู้ว่าฝรั่งเป็นหนี้400,000 500,000 ยูโรแล้วเราจะต้องมาช่วยใช้หนี้คือบอกให้รู้จุดประสงค์ของเขาเลยว่า แต่งงานมาเนี่ย เธอก็ต้องไปทำงานเพื่อมาช่วยฉันใช้หนี้ตรงนี้อ้าวเป็นน้องๆน้องๆจะมาไหมล่ะ ก็ไม่มาใช่ไหมตอนนี้น้องเขาก็ไม่มา เขาก็บอกว่าเอองั้นก็เธอถ้าฉันไม่ไหวหรอกถ้าฉันจะพาลูกฉันจะแต่งงานกับเธอและพาลูกฉันไปใช้ชีวิตอยู่กับเธอ เธอก็อายุ70แล้ว ถ้าเกิดว่าฉันไปอยู่ได้ปีหนึ่ง แล้วเธอเกิดเป็นอะไรไป ฉันต้องใช้หนี้ใช้สินแทนเธอเหรอ เท่ากับฉันไปแบกรับหนี้สินแทนเธอ มันก็ไม่ถูก ฉันอยากดูแลเธอนะ แต่เอาอย่างนี้แล้วกัน เธอก็ไปๆมาๆประเทศไทยเราไม่ต้องแต่งงานกัน ทีแรกตั้งใจจะแต่งงานกันนะ พอฝรั่งบอกจุดประสงค์ที่จะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ น้องเขาก็เลยสรุปแล้วก็คือไม่แต่ง เพราะไม่แต่งเนี่ยจริงๆแล้วผู้หญิงไทยทุกคนคบกับฝรั่ง ก็อยากมีครอบครัวทุกคนฝรั่งคนนี้ก็ถือว่าเขาดีในระดับหนึ่งแต่ก็ปล่อยผ่าน คราวนี้น้องเขาก็ไปเจอฝรั่งคนใหม่ ที่แบบว่าพร้อมจะแต่งงานกับเขา แล้วก็สามารถที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อะไรได้ ก็ ในฐานะที่ตัวเองก็มีประสบการณ์มาก่อน ก็ถามเลยเธอมีหนี้สินไหมอะไรไหมฝรั่งคนนั้นบอกฉันไม่ได้มีหนี้มีสินฐานะปานกลาง ถ้าเธอไปอยู่ที่นู่น ถ้าเธอทำงานได้ เราก็อาจจะต้องช่วยกันหรืออะไร มันเป็นเรื่องปกติทุกคนอย่าไปพูดว่าโอ๊ยมีผัวฝรั่งจะต้องไปทำงานช่วย เราจะทำทำไม แล้วเวลามีผัวไทยเนี่ยสร้างครอบครัวกันไม่ได้ช่วยกันเหรอคะ เราเก็บเงินของเราคนเดียวเหรอคะ ก็ช่วยเหมือนกัน ฉะนั้นผัวไทยหรือผัวฝรั่งไม่ได้ต่างกัน ที่เขาพูดอย่างนี้ก็คือว่า หมายถึงว่าไปทำงานที่นู่นเงินเดือนเยอะอาจจะช่วยค่านู่นค่านี่นิดๆหน่อยๆถ้าถามพี่นะมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร เพราะว่าฝรั่งหลาย ๆ คนเขาก็ไม่ได้รวยมหาศาลที่จะ มา support เราได้ทุกอย่าง อันนี้เมียฝรั่งหลาย ๆ คนที่มาต่างประเทศเขาก็มาทำงานเพื่อจะ support ตัวเอง support ครอบครัวตัวเอง ถามว่าเมียฝรั่งหลาย ๆ คนที่มาทำงาน support ครอบครัวตัวเอง แล้วก็ support ตัวเอง ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านบ้างไหมก็มีหลาย ๆ คนเขาก็ช่วยเขาก็ช่วย ไม่ใช่ว่ามาอยู่แล้วแบบเธอต้องออกทุกอย่างให้ฉันไม่งั้นฉันไม่แต่งงานกับเธอ วาสนาคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็เจอผู้ชายดีที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย แต่บางคนเขาไม่ได้เจอแบบนั้นไง แค่ได้มาทำงานก็ดีแล้ว ประมาณนี้อ่ะอันนี้มาต่อเรื่องของน้องเขา น้องเขา ก็พอจะแต่งงานน้องเขาก็เลยบอกฝรั่งคนนั้นฝรั่งคนก็หลังจากที่คุยกับฝรั่งว่าไม่แต่งงานกันแล้ว ก็ยังคบกันอีก2ปีต่ออีกนะอีก2ปี แล้วไปเจอฝรั่งที่จะแต่งงานด้วย ก็เลยบอกฝรั่งว่าเออเธอ ฉันก็ตอนนี้คือฉันอยากมีครอบครัว ฉันอยากแต่งงาน ตอนนี้ฉันน่ะได้ทำความรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ฉันจะแต่งงานกับเขา ก็คือขอเลิกอะขอเลิกกับฝรั่ง ฝรั่งก็ ส่งบิลส่งอะไรหลาย ๆ อย่างที่ว่าส่งเงินมาซื้อนู่นซื้อนี่ให้น้องเขา คือในบิลเขามีหมายเหตุทั้งหมด ขอเงินทั้งหมดคืน ประมาณนี้ โดยที่ว่าน้องเขาก็ตกใจว่าอ้าวฝรั่งมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่ให้แล้วยังขอเงินคืน ก็เขาก็ถูกฝรั่งถูกผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนหลอกลวงเข้ามาเยอะแยะ แล้วทำไมเขาไม่ไปขอคืนทำไมเขามาขอคืนกับหนู ก็ฝรั่งพี่จะบอกให้นะ บางคนเขาก็ทำสำเร็จ เพราะว่าเขาสามารถฟ้องร้องเอาคืนได้ เพราะว่าบางคนเนี่ย อย่างที่น้องเล่าให้ฟังเนี่ย เขาจะสลักหลังทุกครั้งที่ว่าเขาส่งเงินมาว่าค่าอะไรค่าอะไร ซึ่งถ้าถามว่าให้ด้วยความเสน่หาเหรอ มันไม่ใช่ความเสน่หา เขาสามารถที่ไปฟ้องร้องได้ อันนี้ก็ต้องสู้กันในศาล ก็จริง ๆ แล้วถ้าฝรั่งให้อย่างเงี้ย สมัยนี้เอาใหม่นะ สมัยนี้เอาใหม่ ฝรั่งหัวหมอแบบนี้มันมีเยอะ เราอะมีตัวตน เวลามันไปโดนผู้หญิงอื่นหลอกอะมันไม่มีตัวตน มันไม่ได้รู้ชื่อนามสกุลเขา มันรู้แค่ชื่อเขา มันก็ส่งเงินให้เขาไปมาหาสู่อันนู้นอันนี้ แต่พอเวลาอย่างเราเนี่ยรู้ที่อยู่รู้ที่ทำมาหากินอันนู้นอันนี้ ก็จะฟ้องเราเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อจะเอาเงินทั้งหมดคืน ก็ถ้าเกิดมีฝรั่งมาเปย์ให้เราแบบนี้ ก็นิดหนึ่งถ้าเปย์เป็นบ้านเป็นที่ดิน ก็สลักก็ช่วยให้เขาเซ็นด้วยว่าจะไม่เอาเงินพวกนี้คืน จะไม่มาฟ้องร้องกันทีหลังอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาจะฟ้องในทำนองที่ว่าเราหลอกลวงเขา ไม่ได้ให้ด้วยเสน่หา เราหลอกลวงเขาว่าเอาไปสร้างบ้าน เอาไปซื้อรถ เอาไปใช้หนี้อะไรเนี้ย เพราะว่าเขามีเอกสารทุกอย่าง ซึ่งเราเนี่ยแพ้เขา น้องก็บอกพี่หนูจะทำอย่างไรดี หนูเจอฝรั่งเฒ่าที่หัวหมอกับหนู จริงๆอะถามพี่นะว่าหัวหมอไหม ก็หัวหมอค่ะ ฝรั่งแบบนี้มีเยอะไหม เยอะค่ะ ฉะนั้นหนูที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ดูฟังไว้เป็นบทเรียน คราวนี้น้องเขาบอกว่าหนูกำลังคุยเจรจากับเขาว่าจะเอาอย่างไร เพราะว่าพอหนูจะแต่งงานปุ๊บเขาก็ยื่นข้อเสนอนี้มา คืออยากให้หนูอยู่กับเขาไปจนตาย คือหนูก็ไปหาเขา หนูก็เคยไปบ้านเขาไปหาเขา แล้วเขาก็มาหาหนูที่ประเทศไทย แต่คราวนี้หนูอยากมีครอบครัวไงพี่ หนูผิดไหม ไม่ผิดค่ะ หนูไม่ผิด แต่ฝรั่งคนนี้หัวหมอไงหนู เขาหัวหมอไง ก็ฟ้องก็ฟ้องกันไม่เป็นไร จะทำยังไงได้ล่ะ ก็เราก็ผิดเองที่เราไม่มีเอกสารว่าเขาจะไม่เอาเงินคืน เพราะว่าฝรั่งเดี๋ยวนี้มันหัวหมอ ฝรั่งสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะเวลาเขาเปย์แล้วเปย์เลย แต่สมัยนี้บางคนมันหัวหมอ มันสลักหลังเงินที่ส่งธนาคารเนี่ยเขาจะเขียนหมายเหตุทุกครั้งว่าส่งเพื่ออะไรอะไรยังไง แบบนี้มันก็มี เอาน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเรื่องนี้ น้องๆช่วยแนะนำหน่อยว่าควรจะทำอย่างไรสำหรับพี่ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะให้น้องเขาทำอย่างไร น้องเขาบอกพี่หนูจะทำอย่างไร เจอคนที่จริงใจกับหนูอยากจะแต่งงาน หนูก็ไม่กล้าบอกเขาว่าหนูคบกับฝรั่งคนนี้แล้วฝรั่งคนก็ขอเลิกแล้วฝรั่งคนนี้กำลังจะขอเงินคืน ทั้งๆที่เขาก็อายุ70กว่าแล้ว ที่หนูไม่เอาเขาเพราะเขาจะเอาหนูพูดไปช่วยใช้หนี้หนูยังเลยไม่เอาเขา ไม่ใช่ว่าหนูไม่รักเขา ไม่ใช่ว่าหนูหลอกลวงเขา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่หนูใช้ชีวิตอยู่ด้วยเขาด้วยกันกับเขา คือการต้องการให้หนูไปทำงานช่วยใช้หนี้เท่านั้น หนูก็เลยไม่แต่งงานกับเขา พอเราเจอคนจริงใจ เขากลับมาทำแบบนี้กับเรา พี่คิดว่าหนูควรจะทำอย่างไร น้องๆคนไหนเข้ามาแนะนำหน่อย อันนี้พี่ถามพี่ พี่มีความรู้ด้านนี้ไหม พี่ไม่มีความรู้ ถ้าเขาฟ้องก็ฟ้องไป เราก็คงต้องสู้กันในศาล ถามว่าถ้าเกิดว่า แค่คำขู่ก็แล้วไป ก็แล้วไป แต่ถ้าเขาฟ้องจริง มันก็ต้องสู้กันนะเนาะ ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็แนะนำน้องเขาหน่อย เอาฝรั่งแบบนี้ก็มีนะ สมัยนี้ระวังให้ดี ฝรั่งเฒ่านี่แหละตัวดี ตัวหัวหมอเลยจะบอกให้ อย่าว่าแต่ฝรั่งหนุ่ม ฝรั่งหนุ่มบางทีเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายเนี่ย เขายังทำงานหาเงินได้อยู่ แต่ฝรั่งเฒ่าเนี่ยมันมีแค่เงินเกษียณ ฉะนั้น เขาจะไปรีไฟแนนซ์เอาบ้าน เอาเงินจากที่ค่าบ้านมาให้เรา อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมาแต่งงานเราเพื่อเอาไปช่วยใช้หนี้ พอเราไม่ไปไม่อะไร เราจะมีคนอื่นก็จะทวงเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้มีบิลส่งมาให้ดูหมด จะฟ้องทนายอย่างนั้นนี้ พี่ไม่ทราบว่าเป็นคำขู่หรืออย่างไร แต่ว่าสมัยนี้นะ ถ้ามีฝรั่งมาเปย์แบบนี้ ให้เขาเซ็นสลักหลังเลยว่า ให้จะไม่มีวันขอเงินคืน นี่ต้องทำแบบนี้นะ ฝรั่งมันหัวหมอจริงอ่ะน้องๆคนไหนเข้ามาฟังไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ แล้วแนะนำกันดีๆ ใครมีประสบการณ์แบบนี้ หรือมีความเห็นอย่างไร ก็แนะนำมาหน่อย น้องเขารอฟังคำตอบของทุกๆคนอยู่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ